เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเคมีบทที่ 2 ตอนที่ 6 แล้วนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย เรื่องแรกที่เราจะเริ่มเรียนในวันนี้นะครับ มีชื่อว่าพลังงาน ionization นะครับผม โอ้โห เป็นไง ชื่อแม่งโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยใช่ไหมน้อง มีตัวย่อว่า IE นะครับ พลังงาน ionization นี้ เอาละเรามาทำความรู้จักกันนะครับว่าพลังงาน ionization มันคืออะไร พี่ก็จะสรุปให้สั้นๆ 2 ข้อนะครับสำหรับพลังงาน ionization นะ ก็คือ 1. มันเป็นพลังงานที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอนให้หลุดออกจากอะตอมครับ แล้วก็ 2. มันต้องอยู่ในสภาวะแก๊ส พี่ขอย้ำคำว่าในสภาวะแก๊สนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นสถานะอื่นอย่างเช่น ของแข็งกับของเหลวเนี่ย มันจะไม่สามารถถูกดึงอิเล็กตรอนให้หลุดออกจากอะตอมได้ โดยการใช้พลังงาน ionization นะครับผม พี่จะลองยกตัวอย่างสมการให้ดูนะครับ นี่นะครับผมอย่างเช่นธาตุเบริลเลียมนะครับแก๊สซึ่งเป็นแก๊สเนี่ยโดนพลังงาน IE เข้าไปนะครับก็คือพลังงาน ionization อิเล็กตรอนก็จะหลุดออกมาเห็นไหมแล้ว Be มันก็จะกลายเป็นไอออนบวก ทีนี้มันจะมีการหลักในการเรียกลำดับของพลังงาน ionization ด้วยนะครับ ก็คือพลังงาน ionization แรกนะครับที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาจากธาตุนั้นเนี่ยเราจะเรียกมันว่า IE1 นะครับผม จากนั้นมันก็จะเป็น IE2 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ IE3 นะครับ โอเค ถ้าน้องยังไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่จะวาดรูปให้ดูนะครับ สมมุติว่าภาพนี้นะครับเป็นอะตอมที่เรามีนะครับ เมื่อพี่ใส่พลังงาน ionization เข้าไปครั้งแรกนะครับ จนทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมันหลุดออกมา 1 อิเล็กตรอนนะครับผม เราจะเรียกพลังงานที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาอันแรกเนี่ยว่า IE1 นะครับ เมื่อพี่ใส่พลังงาน ionization เข้าไปอีกนะครับผม แล้วมันทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นอันที่2เนี่ย เราก็จะเรียกพลังงานนี้ว่าพลังงาน IE2 นั่นเอง มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ IE3 IE4 ไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะครับผม พี่จะขอลองยกสมการให้น้องดูใหม่นะครับผม อ่ะ ถ้าพี่ให้สมการนี้มาเนี่ย พี่ถามหน่อยว่าพี่ทำแบบเนี้ยเขียนสมการนี้ถูกหรือเปล่า ถ้าใครตอบว่าถูกนะครับ คือน้องจะต้องย้อนกลับไปดูพี่เลยนะ เพราะว่าที่พี่เขียนมาสมการนี้เนี่ยมันผิดนะครับผม ถ้าถามว่าผิดยังไงน้องก็ลองดูที่สถานะของธาตุนะครับผม พี่บอกไปแล้วใช่ไหมว่า การที่มันจะโดนพลังงาน ionization แล้วก็เสียอิเล็กตรอนออกมาได้เนี่ยมันต้องอยู่ในสถานะแก๊ส แต่ตรงนี้นะครับตัวย่อมันเป็นตัว L นะ แสดงว่าเขากำกับว่ามันเป็นสถานะของเหลว โอเค ถ้าน้องยังไม่เข้าใจนะครับว่าพี่ทำไม L เป็นของเหลว G เป็นแก๊สอะไรพวกเนี้ย คือความจริงเนี่ยเรื่องนี้มันเรียนตั้งแต่ม.ต้นแล้วนะในวิทยาศาสตร์ทั่วไป โอเค แต่ไม่เป็นไร ถ้าน้องจำไม่ได้เดี๋ยวพี่จะทบทวนให้ก็แล้วกันนะครับ มันมีอยู่ 4 อันหลักๆ เท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องของการกำกับสถานะไว้ ก็จะมี S นะครับ แปลว่าของแข็ง L แปลว่าของเหลว G แปลว่าแก๊ส แล้วก็ AQ นะครับผม เป็นสารละลาย เอาละครับ เราก็คงจะรู้จักเรื่องของพลังงาน ionization ไปพอสมควรละ ทีนี้น้องอาจจะสงสัยนะครับว่า เออพี่ แล้วพลังงาน ionization เนี่ย เราจะเรียนไปเพื่ออะไรวะ มันมีประโยชน์อะไร ก็เดี๋ยวพี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องของประโยชน์ของพลังงาน ionization นะครับ ก็คือ มันเนี่ยจะสามารถใช้บอกหมู่ของธาตุนั้นได้นะครับ ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหมู่ของธาตุนั้นเป็นอะไรโดยใช้พลังงาน ionization โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะบอกนะครับ สรุปให้สั้นๆนะครับ น้องลองคิดตามดู เวลาที่เราหา IE เนี่ย มันจะเป็น IE 1 IE 2 IE 3 ไปเรื่อยๆใช่ไหม ซึ่งถ้าหากว่ามันเปลี่ยนชั้นของอิเล็กตรอนเนี่ยน้อง ค่าพลังงาน ionization ของมันเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยเว้ย ถ้าถึงตอนนี้น้องยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวพี่จะวาดรูปประกอบแล้วก็อธิบายให้น้องฟังนะครับ เอาล่ะ สมมุติว่าอันนี้เป็นอะตอมของเราอีกแล้วนะครับผม อาจจะเห็นว่าถ้าพี่ให้รูปอะตอมมาเลยเนี่ย น้องก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าธาตุเนี่ยมันอยู่หมู่อะไร แต่สมมุติว่าพี่ไม่ได้วาดมาให้ แต่ให้แค่พลังงาน IE เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไง พี่ก็ยกตัวอย่างครับ ก็คืออย่างในรูปนี้เนี่ย เวลาที่เราใส่พลังงาน ionization เข้าไปครั้งแรกนะครับ IE 1 เนี่ย เพื่อที่ให้อิเล็กตรอนวงนอกสุดมันหลุดออกมาตัวแรกเนี่ย มันอาจจะใช้พลังงานสัก 5 ครับ อันนี้พี่สมมุติเฉยๆนะ อาจจะใช้สัก 5 ทีนี้พอ IE 2 ครับ มันอาจจะใช้พลังงานสัก 6 ก็ยังถือว่าใช้พลังงานใกล้เคียงกันอยู่ใช่ไหมครับ 5 6 ทีนี้พอเป็น IE 3 เนี่ย มันอาจจะใช้พลังงานสัก 8 นะครับ ก็ยังถือว่าใกล้เคียงกันอยู่ใช่ไหม 5 6 แล้วก็ 8 นะครับผม แต่พอมันเปลี่ยนชั้นใช่ไหม น้องลองสังเกตดูครับ ตรงเนี้ยที่อะตอมที่พี่วาดมาเนี่ย มันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ 3 อันใช่ไหมครับ ทีเนี้ย จากนี้ไปนะครับ มันจะเป็นเปลี่ยนชั้นแล้วนะ เพราะว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว ซึ่งเมื่อมันเปลี่ยนชั้นระดับพลังงานของอิเล็กตรอนเนี่ย เวลามันดึงนะครับ ก็คือในรูปนี้จะเป็น IE4 ใช่ไหม มันอาจจะก้าวกระโดดนะครับ พลังงานที่ใช้อาจจะเป็น 62 เลยแบบเนี้ย เห็นไหม จาก 6 จาก 5 6 8 ไป 62 เนี่ย น้องจะเห็นนะครับว่ามันมีความก้าวกระโดดของพลังงานแบบสูงมาก มันก็เลยจะทำให้เรารู้นะครับว่า ตอนนี้เนี่ยนะ มันเปลี่ยนชั้นระดับพลังงานของอิเล็กตรอนแล้วนะเว้ย เวเลนซ์อิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยมันหมดเท่านี้ ซึ่งเมื่อเรารู้เวเลนซ์อิเล็กตรอนแล้ว มันก็จะทำให้เรารู้หมู่ของธาตุนั้นนั่นเองนะครับผม พี่ก็เคยสอนไปแล้วนะครับผมว่าเราจะดูหมู่ของธาตุจากการรู้เวเลนซ์อิเล็กตรอนยังไง ก็คือ หมู่ที่ 3 นะครับผม ก็จะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอน 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่างภาพนี้นะครับ อะตอมนี้ก็เป็นธาตุที่อยู่หมู่ 3 นั่นเองนะครับ แล้วพี่ก็จะขอบอกเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับ ก็คือพลังงาน IE เนี่ยนะครับผม มันจะเริ่มจากน้อยสุดแล้วก็เพิ่มขึ้นมากๆเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย IE 1 มันจะน้อยกว่า IE 2 IE 2 ก็จะน้อยกว่า IE 3 นะครับ IE 3 ก็จะน้อยกว่า IE 4 แบบนี้นะครับ ก็คือยิ่งเลข IE ยิ่งมากเนี่ย มันก็จะยิ่งใช้พลังงานมากนะครับ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ โอเค ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบค่า IE นะครับและผมระหว่างธาตุต่างๆ ซึ่งค่า IE ตัวนี้นะครับก็มักจะเป็นเพียงแค่ IE 1 เท่านั้นนะครับไม่ใช่ IE 2 IE 3 หรือว่าไปจนถึง IE 10 นะครับย้ำนะครับตรงนี้คือแค่ IE 1 เท่านั้น ซึ่งถ้าแต่ละธาตุเนี่ยค่า IE 1 มันจะไม่เท่ากันนะครับผมแต่ละธาตุก็จะมีค่า IE เป็นเฉพาะตัวของตัวเองนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีหลักการในการพิจารณาด้วยนะเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนนะครับว่ามันมีหลักการพิจารณายังไงบ้าง อันแรกนะครับผมก็คืออิเล็กตรอนเนี่ยถ้ามันต่างระดับกันนะครับยิ่งอยู่วงนอกก็ยิ่งค่า IE น้อยดังนั้นยิ่งคาบมากนะครับค่า IE ก็ยิ่งจะน้อยโอเคพี่อธิบายถึงตรงนี้ถ้าน้องสงสัยเดี๋ยวพี่วาดรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับวาดรูปอีกแล้วคลิปนี้นี่วาดรูปบ่อยมากเลยนะเนี่ย จากในรูปนี้นะครับเห็นไหมอิเล็กตรอนของพี่เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด3ชั้นพลังงานนะครับส่วนไอ้ตรงกลางนั่นคือนิวเคลียสนะอันเนี้ยพี่ไม่ขอวาดรูปอิเล็กตรอนแล้วนะครับพี่ขี้เกียจวาดแล้วนะ <laughs> โอเคถามว่าแล้วมันยังไงนะครับคือน้องลองสังเกตนะครับจากรูปเนี้ย ตอนเนี้ยน้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าในนิวเคลียสมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างมันมีนิวตรอนแล้วก็โปรตอนใช่ไหมซึ่งเป็นประจุบวกส่วนอิเล็กตรอนนะครับที่อยู่วงรอบๆเนี่ยมันเป็นอะไรครับมันเป็นประจุลบทีนี้ ประจุลบซึ่งเป็นอิเล็กตรอนกับประจุบวกซึ่งเป็นโปรตอนซึ่งอยู่ในนิวเคลียสเนี่ยมันก็จะมีแรงดึงดูดทางไฟฟ้าเข้าหากันใช่ไหมครับแล้วน้องลองคิดดูนะครับผมว่า ระดับพลังงานของอิเล็กตรอนชั้นไหนนะครับพี่เขียนตรงเนี้ย1 2 3น้องลองคิดดูนะครับว่าชั้นไหนจะได้รับพลังงานในการดึงดูดมากกว่ากัน น้องก็คงตอบได้ใช่ไหมครับว่าก็ต้องเป็นชั้น1อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับประจุบวกมากที่สุดดังนั้นนะครับผม แรงดึงดูดระหว่างอิเล็กตรอนนะครับในชั้นระดับพลังงานที่1กับโปรตอนที่อยู่ในนิวเคลียสเนี่ยมันก็จะมากที่สุดมันก็เลยมีแรงยึดเหนี่ยวกันไว้มากที่สุดนะครับผมส่วน ชั้นที่2กับชั้นที่3นะครับก็จะมีพลังงานในการยึดเหนี่ยวระหว่างโปรตอนกับอิเล็กตรอนเนี่ย ต่ำลงไปนะครับตามลำดับก็คือชั้นที่2เนี่ยจะมีแรงยึดเหนี่ยวสูงกว่าชั้นที่3นะครับส่วนชั้นที่3เนี่ยมันอยู่ข้างนอกสุดเลยมันก็จะมีแรงยึดเหนี่ยวนะครับน้อยสุดเพราะฉะนั้นนะครับก็อย่างที่หลักการที่พี่เขียนไว้บอกนะครับก็คือยิ่งคาบมากนะครับก็คือยิ่งอยู่วงนอกเนี่ย นะครับค่าพลังงาน IE เนี่ยมันก็จะยิ่งใช้น้อยเพราะว่าแรงยึดเหนี่ยวนะครับระหว่างชั้นที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมันน้อยกว่าชั้นที่อยู่ด้านในดังนั้นนะครับมันก็เลยใช้พลังงานน้อยกว่าในการที่จะดึงอิเล็กตรอนจากชั้นข้างนอกนะครับ ดังนั้นอิเล็กตรอนจากชั้นนอกเนี่ยมันก็เลยดึงออกมาง่ายกว่าชั้นข้างในเพราะว่ามีแรงยึดเหนี่ยวน้อยกว่าชั้นข้างในนั่นเองนะครับ เข้าใจหรือยังคือว่าพี่อาจจะมีการพูดย้ำๆซ้ำๆหน่อยนะก็อยากจะให้น้องเข้าใจจริงๆนะครับ สมัยที่พี่เรียนเนี่ยพี่ก็ เข้าใจถูกบ้างผิดบ้างอะไรประมาณนี้ก็อยากให้น้องเข้าใจจริงๆนะครับถ้าใครรำคาญก็ขออภัยด้วยนะครับ กลับมาดูที่ตารางธาตุของเรานะครับโอ้โหตารางธาตุที่เรารักแหมเรียนเคมีนี่มันข้ามตารางธาตุไปไม่ได้จริงๆนะครับผมโอเคก็เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับตารางธาตุเราสามารถสรุปอะไรได้บ้างนะครับจากพลังงาน ionization และหลักการที่เรารู้ไปเมื่อกี้ที่เราสรุปได้นะครับอันแรกเลยก็คือถ้ามันอยู่หมู่เดียวกันนะครับถ้าธาตุอยู่หมู่เดียวกันย้ำนะครับว่าอยู่หมู่เดียวกันนะ จะได้ว่าพลังงานของไอ้คาบด้านบนเนี่ยมันจะมากกว่าด้านล่างก็คือยิ่งขึ้นไปสูงนะครับก็คือยิ่งอยู่ชั้นบนๆน่ะ มันจะมีพลังงาน IE นะครับหรือว่าพลังงาน ionization แรกเนี่ยมากกว่ามันต้องใช้พลังงาน IE มากกว่านะครับในการดึงอิเล็กตรอนแรกออกมานั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับเช่นลิเธียมซึ่งอยู่หมู่1คาบ2กับโซเดียมซึ่งอยู่หมู่1คาบ3จะได้ว่าลิเธียมนะครับผมมีพลังงาน ionization 1เนี่ยก็คือ IE 1สูงกว่าโซเดียมนะครับเพราะว่าโซเดียมเนี่ยมันมีคาบมากกว่าลิเธียมดังนั้นพลังงาน IE 1ของมันก็เลยน้อยกว่านั่นเอง
กรณีที่2ครับคือกรณีที่มันอยู่คาบเดียวกันนะครับผมเมื่อกี้คือกรณีที่อยู่หมู่เดียวกันใช่ไหมแต่อันนี้เป็นกรณีที่อยู่คาบเดียวกัน ก็จะมีหลักการว่ายิ่งมีโปรตอนเยอะนะครับผมก็ยิ่งค่า IE มาก แต่เห็นไหมว่าพี่วงเล็บคำว่าแต่ว่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมพี่ถึงวงเล็บคำว่าแต่ว่านะเอาล่ะกลับไปที่ตารางธาตุของเรากัน สมมุติว่าพี่เนี่ยจะให้น้องพิจารณาค่า IE ของคาบที่4นะครับเฉพาะหมู่หลักนะเพราะว่า transition เนี่ยมันไม่เสถียรมันเอาไปวิเคราะห์ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจะวิเคราะห์แค่หมู่หลักนะครับเพราะฉะนั้นในคาบที่4เนี่ยเราก็เลยข้าม transition ไป ก็จากหลักการที่พี่บอกเมื่อกี้นะครับก็คือยิ่งโปรตอนมากก็ยิ่งค่า IE มากใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีแรงดึงดูดไฟฟ้าทางไฟฟ้ามากนะครับ ก็ถ้าตามหลักการนั้นนะครับน้องก็อาจจะบอกว่าเพราะฉะนั้นนะครับผม หมู่2เนี่ยในคาบที่4ก็จะต้องมีค่า IE 1มากกว่า หมู่1ในคาบที่4ใช่ไหมแสดงว่า Ca เนี่ยซึ่งมีโปรตอนอยู่20ใน1อะตอมก็จะต้องมีค่า IE มากกว่า K โพแทสเซียมนะครับผมที่มีโปรตอน19ตัวต่อ1อะตอมใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ครับใช่แต่ว่ามันยังไม่จบนะครับ <laughs> เพราะไม่งั้นพี่ไม่วงแล้วคำว่าแต่ว่าหรอกอ่ะเราไปดูต่อครับไปดูต่อ ลองไปดูคาบที่4หมู่ที่5ครับก็คือตัวอะไรครับคือตัว AS ใช่ไหมครับสารหนูเนี่ยมันจะต้องมีค่า IE 1มากกว่า GE เจอร์เมเนียมใช่ไหมคำตอบก็ยังเป็นใช่ครับ แล้วน้องก็จะสงสัยว่าอ้าวพี่มันก็พูดมาอย่างนี้มันก็ตามหลักการก็ถูกนะนี่หว่ามันผิดพลาดตรงไหนเนี่ย ก็จะขออธิบายต่อเลยนะครับโอเคถ้าตามหลักการที่พี่ให้ต่อเมื่อกี้นะครับแสดงว่า GA แกลเลียมเนี่ยมันจะต้องมีค่า IE 1มากกว่า CA แคลเซียมใช่ไหมครับ ถ้าตามหลักการควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงครับแคลเซียมมีค่า IE 1มากกว่า GA ซึ่งอยู่หมู่3โอเคพี่บอกมาถึงตอนนี้น้องอาจจะยังไม่เก็ตเดี๋ยวพี่จะให้น้องดูนะครับต่อนะ ในค่าที่4นี่แหละต่อไปลองไปพิจารณาหมู่ที่5กับหมู่ที่6นะครับผม Se นะครับผมตามหลักการที่พี่ให้เมื่อกี้มันควรจะมีแค่ IE 1เป็นไงครับมากกว่า AS ใช่ไหมSe ควรจะมีค่า IE 1มากกว่า AS แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมน้อง AS มันมีค่า IE 1มากกว่า SE เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยไม่สามารถใช้หลักการที่2เนี่ยพิจารณาได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันก็จะมีหลักการในการจำอยู่นะว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยหมู่ไหนในคาบเดียวกันมันจะมีค่า IE 1มากกว่ากันนะครับมันก็จะเป็นกราฟให้เราจำประมาณนี้กราฟนี้น้องจะไม่ต้องจำนะครับแต่ถ้าน้องจะจำพี่ก็มีหลักการจำให้นิดหน่อยนะครับก็คือให้จำว่า258นะครับหมู่258จะยกขึ้น พี่จำแบบนี้นะครับเนี่ยจากในกราฟน้องก็ลองดูนะครับแม้จะอยู่ในคาบเดียวกันนะครับผมแต่ว่าปรากฏว่าหมู่2เว้ยซึ่งมีอะตอมเนี่ย ที่มีโปรตอนน้อยกว่าหมู่3แต่ปรากฏว่าหมู่2แม่ง มีค่า IE 1มากกว่าหมู่3นะครับ แต่ว่าหมู่2ก็ยังมีค่า IE 1น้อยกว่าหมู่4นะทีนี้ลองไปดูหมู่5กับหมู่6ครับหมู่5เนี่ยควรจะมีค่า IE 1นะครับน้อยกว่าหมู่6ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าความจริงแล้วหมู่5มีค่า IE 1มากกว่าหมู่6นะครับแต่ก็ยังน้อยกว่าหมู่7นะหมู่5เนี่ยอันนี้ก็เป็นกราฟที่น้องจะต้องจำนะครับถามว่าเอ้าพี่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงไม่สามารถใช้หลักการที่2ในการพิจารณาได้ก็ในระดับม.ปลายนะครับพี่ก็จะตอบว่า น้องก็ไม่ต้องไปเข้าใจอะไรลงลึกมากหรอกนะครับมันจะเกี่ยวกับข้องกับเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนความเสถียรออร์บิทัลอะไรประมาณเนี้ยนะครับน้องๆประมาณว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนบางอันมันเสถียรมากกว่านะครับผมมันก็เลยแบบมีแรงดึงดูดทางไฟฟ้าดีกว่าก็เลยมีค่า IE สูงกว่านะครับเวลาที่จะดึงอิเล็กตรอนออกมาจากตัวธาตุนั้น ต่อไปนะครับกรณีที่3ก็คือกรณีที่มันมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุต่างชนิดกันแต่ว่าเท่ากันเนี่ย เราจะใช้หลักการพิจารณาว่าอันไหนนะครับมีโปรตอนมากกว่าอันนั้นจะมี IE สูงกว่านะครับผมอิเล็กตรอนเนี่ยมันสามารถเท่ากันได้นะครับผมแม้ไม่ใช่ธาตุเดียวกันนะก็คือมันจะเป็นกรณีไอออนนั่นเองนะครับแต่ว่าธาตุต่างชนิดกันเนี่ยจะมีโปรตอนเท่ากันไม่ได้นะครับผม อันนี้น้องลืมหรือยังเนี่ยฮะแต่ว่ามันจะมีอิเล็กตรอนเท่ากันได้นะครับพี่จะยกตัวอย่างนะครับผมเช่น ฟลูออรีนไอออนสามารถจะเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น28นะครับผม Ne นีออนก็จะเรียงอิเล็กตรอนได้28โซเดียมนะครับไอออนก็จะเรียงอิเล็กตรอนได้28อ้าวอย่างนี้น้องเห็นไหมนี่มันคนละธาตุกันนะครับเนี่ยแต่ว่าสามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เท่ากันเลย แต่ว่าน้องครับธาตุแต่ละอันเนี่ยที่พี่ให้หมายว่าอันเป็นไอออนนะครับผมจะมีโปรตอนยังไงก็ไม่เหมือนกันครับอย่าง F เนี่ยความจริงมันจะมีโปรตอนอยู่กี่มันจะมีโปรตอนอยู่
ตัวครับ
9 ตัวใช่ไหมครับแล้วอิเล็กตรอนตอนเริ่มต้นของมันมีเท่าไหร่มันจะเป็นการจัดเรียงได้เป็น2กับ7ใช่ไหมถามว่าเอ้ยพี่รู้ได้ไงว่าฟลูออรีนมันจัดเรียงอิเล็กตรอนปกติแล้วมันต้องได้2กับ7แล้วก็ต้องมีโปรตอนอยู่9ก็คืออย่างนี้นะครับน้องเห็นสังเกตตรง F นะครับผมฟลูออรีนไอออนเนี่ยมันจะเรียงอิเล็กตรอนได้2กับ8ใช่ไหมแต่น้องเห็นไหมว่ามันเป็นไอออนอยู่ไอออนลบเนี่ยมันหมายความว่ามันได้อิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นมา1ตัวแสดงว่าปกติแล้วนะความจริงอ่ะมันจะต้องเป็น2
ออนเนี่ย
7เว้ยมันได้อิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นมาอีกตัวมันเลยเป็น2 8แบบนี้ไงส่วนจำนวนโปรตอนของมันนะครับมันก็ยังมี9อยู่ดีก็คือ2บวก7นะครับทีนี้น้องลองใช้หลักการนี้ในการพิจารณานะครับ
ผม
F ไอออนฟลูออรีนไอออนเนี่ย มีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมด10ตัวนะครับตอนนี้มีอิเล็กตรอนอยู่10ตัว แต่ว่ามีโปรตอนอยู่9ตัว ทีนี้เรามาดู Ne นีออนนีออนเนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่10ตัวมีโปรตอนอยู่10ตัวเหมือนกัน ในขณะที่ Na โซเดียมนะครับมีอิเล็กตรอนอยู่10ตัวนะครับผมแต่ว่ามีโปรตอนอยู่ทั้งหมด11ตัว ถ้าใช้หลักการเมื่อกี้ที่พี่อธิบายในการพิจารณานะครับสุดท้ายเนี่ยน้องก็จะได้ว่า ไอโซเดียมเนี่ยนะครับผมซึ่งมันมีโปรตอนมากที่สุดมีตั้ง11ตัวต่ออิเล็กตรอน10ตัวเนี่ยนะครับจะได้ว่าโซเดียมไอออนจะมีค่า IE 1สูงที่สุด Ne นีออนก็รองลงมา ฟลูออรีนไอออนก็รองลงมานะครับผมเพราะฉะนั้น หลักการนี้มันก็เลยสามารถใช้พิจารณาได้อยู่นะครับโอเคครับงั้นตอนนี้เราก็จบเรื่องของค่า
โอ
IE แล้วนะครับผมค่าพลังงาน ionization นะเดี๋ยวเราไปขึ้นพลังงานต่อไปกันนะครับต่อไปนะครับผมเราจะมาขึ้นเรื่องของพลังงาน electronegativity นะครับหรือตัวย่อก็คือ EN เป็นไง electronegativity กูนึกว่าชื่อซูเปอร์ฮีโร่ในหนังมาเวลชื่อไม่อย่างเท่อย่างเฟี้ยวซึ่งน้องต้องจำนะครับผม <laughs> โอเคน้องตั้งสตินะครับผมมันมีคำศัพท์เยอะอย่างนี้แหละน้องเรียนสายวิทย์คณิตอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันคืออะไร พี่ให้นิยามง่ายๆนะครับสำหรับ electronegativity นะครับหรือว่า EN นะครับก็คือเป็นความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนในสารประกอบครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ามันเป็นสารประกอบทำไมต้องบอกว่าเป็นสารประกอบครับ พี่ลองยกตัวอย่างนะครับภาพนี้น้องจะเห็นอะตอมอยู่2อะตอมใช่ไหมครับไอพลังงาน EN ที่พี่กำลังพูดอยู่เนี่ยมันเป็นความสามารถของอะตอมตัวที่1นะครับในการดึงอิเล็กตรอนของอะตอมตัวที่2มันจะเป็นคือมันจะเป็นความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกันอ่ะพูดง่ายๆ
ประมาณเนี้ย
เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายกว่านั้นนะครับประมาณว่ามันเป็นความสามารถที่ฉันจะทำให้เธอมาเป็นแฟนฉันประมาณนี้เป็นความสามารถที่ฉันจะทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตร่วมกันประมาณนี้นะครับ
เออ
พอเปรียบเทียบเข้าใจได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกพลังงานหนึ่งนะครับซึ่งมันจะคล้ายๆอันนี้แต่มันไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวจะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงรูปนี้นะครับผมมันก็จะเป็นไฮโดรเจน2ตัวใช่ไหมถ้าน้องแบบศึกษามาแบบจดจำอะไรได้นะครับมันจะเป็นไฮโดรเจน2ตัวที่มันจะพยายามมารวมกันแบบนี้นะครับ
ยังในรูป
น้องสังเกตครับตอนนี้เนี่ยมันจะเห็นได้ว่าอิเล็กตรอนของทั้ง2ตัวเนี่ยทั้ง2อะตอมเนี่ยมันจะมีการโคจรเข้าไปในรัศมีของกันนะครับของกันและกัน แบบนี้เขาจะเรียกว่ามันเป็นความสามารถในการที่ใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนั่นเองนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบค่า EN นะครับพี่ก็มีหลักอยู่2หลักให้จำง่ายๆนะครับอย่างแรกก็คือ 1 ถ้าอยู่คาบเดียวกันนะครับกรณีที่เป็นคาบเดียวกันนะ ยิ่งมีโปรตอนมากเนี่ยก็จะยิ่งมีค่า EN มากนะครับผมแต่พี่ก็เขียนดอกจันเอาไว้ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าดอกจันนั้นหมายถึงอะไรนะ แล้วก็2นะครับถ้าอยู่หมู่เดียวกันยิ่งคาบมากก็ยิ่งค่า EN น้อยใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ายิ่งมันมีชั้นระดับพลังงานของอิเล็กตรอนเยอะๆเนี่ยนะครับผมแสดงว่าอิเล็กตรอนของมันเนี่ยมันอยู่ห่างจากโปรตอนเป็นไงครับเยอะมากเลยมันทำให้แรงดึงดูดระหว่าง ประจุบวกกับประจุลบเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีเลยนะครับมันก็เลยมีแรงดึงดูดทางไฟฟ้าน้อย โอเคเดี๋ยวจะลองเปิดตารางธาตุแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับ เรามาดูตารางธาตุนะครับ เปรียบเทียบนะครับยกตัวอย่างเช่นคาบที่2นะครับผมคาบที่2นะของหมู่หลัก F กับ O นะครับอย่างที่พี่บอกไปถ้าอยู่ในคาบเดียวกันยิ่งโปรตอนมากก็ยิ่งจะมีค่า EN สูงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นระหว่าง F กับ O F มันก็ต้องมีค่า EN เป็นไงครับสูงกว่า O ใช่ไหม ส่วนในกรณีที่มันอยู่หมู่เดียวกันยกตัวอย่างเช่นหมู่ที่1ครับ ลิเธียมกับโซเดียม ลิเธียมเนี่ยมันก็จะต้องมีค่า EN สูงกว่าโซเดียมใช่ไหมครับเพราะว่าลิเธียมเนี่ยมันอยู่แค่คาบ2ส่วนโซเดียมอยู่คาบ3ซึ่งพี่บอกไปแล้วว่ายิ่งคาบมากเป็นไงครับยิ่งค่า EN น้อยเพราะว่า เนื่องจากว่าโซเดียมเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนนะครับอยู่ทั้งหมด3ชั้นใช่ไหมมันทำให้แรงไฟฟ้านะครับของนิวเคลียสกับอิเล็กตรอนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยส่งถึงกันเท่ากับลิเธียมนะครับลิเธียมเนี่ยจะมีแรงดึงดูดทางไฟฟ้าระหว่างโปรตอนกับอิเล็กตรอนที่อยู่รอบนอกเนี่ยมากกว่านะครับผมเพราะว่ามันมีแค่2ชั้นแต่ว่านะครับมันก็ยังมีข้อที่เราจะต้องระวังอยู่ด้วยนะครับก็คือสำหรับกรณีธาตุหมู่8นะครับ น้องลองดูนะครับลองดูที่คาบ2เหมือนเดิมนะระหว่าง Ne กับ F ถ้าตามที่พี่บอกไปเมื่อกี้ Ne มันควรจะมีค่า En สูงกว่า F ใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ครับ Ne ไม่มีค่า En เลยครับสำหรับธาตุหมู่8นะครับน้องจำไปเลยก็ได้นะครับผมในระดับม.ปลายเนี่ยว่ามันไม่มีค่า En ครับอ้าวแล้วน้องก็จะสงสัยว่าอ้าวพี่ทำไมธาตุหมู่8มันธาตุหมู่8มันไม่มีค่า En อ่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะอธิบายทฤษฎีนี้ให้น้องฟังนะครับทฤษฎีเนี่ยมันมีชื่อกฎของมันว่ากฎออกเตตนะครับกฎออกเตตนะครับพี่สรุปให้นิยามง่ายๆนะครับก็คือธาตุเนี่ยมันจะพยายามจัดเรียงให้อิเล็กตรอนวงรอบนอกสุดของมันเนี่ยนะครับมี8อิเล็กตรอนยกเว้นอยู่2ธาตุนะครับในตารางธาตุก็คือไฮโดรเจนกับฮีเลียมซึ่งมันจะพยายามให้ตัวเองเนี่ยมีอยู่2อิเล็กตรอนในวงรอบนอกซึ่งเมื่อธาตุเนี่ยนะครับมันมีอิเล็กตรอนวงนอก8อันเนี่ย มันจะแสดงให้เห็นว่าธาตุนั้นเนี่ยนะครับมีความเสถียรแล้ว
แล้วมันก็จะไม่ไปจับทำปฏิกิริยาอะไรกับตัวอื่นแล้ว ซึ่งในกรณีของธาตุหมู่ 8 ครับธาตุหมู่ 8 เนี่ย มันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนทั้งหมด 8 ตัวถ้าน้องสงสัยก็ต้องย้อนไปดูแล้วนะครับ ว่าทำไมธาตุหมู่ 8 ถึงมีเวเลนซ์อิเล็กตรอน 8 ตัว พี่อธิบายไปแล้วนะครับว่าเราสามารถดูหมู่ของธาตุจากการที่มีอิเล็กตรอนวงนอกได้ ดังนั้นครับผมธาตุหมู่ 8 เนี่ยก็เลยไม่มีความจำเป็นนะครับที่มันจะไปทำปฏิกิริยากับตัวอื่น ที่มันจะไปดึงอิเล็กตรอนจากตัวอื่นมานะครับมันไม่มีความจำเป็นแล้วเพราะว่ามันเสถียรแล้ว ดังนั้นธาตุหมู่ 8 ทุกตัวก็เลยไม่มีค่า EN ซึ่ง ในระดับม.ปลายน้องจำแค่นี้ก็พอนะครับ เพราะว่าในการทดลองจริงเนี่ยไอ้ธาตุตั้งแต่ XE ลงไปในธาตุหมู่ 8 มันสามารถทำให้มีค่า EN ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องอยู่ในห้องทดลองแล้วก็ทำอะไรยุ่งยากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเสถียรด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ กลับมาดูที่ตารางธาตุของเรานะครับ ก็จะได้ข้อสรุปหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องจะต้องจำไว้เลยนะว่า ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่าธาตุที่มีค่า EN สูงที่สุดนะครับ ในตารางธาตุของเราที่เรารู้ในปัจจุบันนะครับ ก็คือธาตุ F ฟลูออรีนครับผมนะจะเป็นธาตุที่มีค่า EN สูงสุดเลย เพราะว่ามันอยู่ด้านบนแล้วก็อยู่ด้านขวาสุดบนขวาสุด เพราะว่าเราไม่นับธาตุหมู่ 8ไงใช่ไหมอันนี้นี่น้องต้องจำนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของสัมพัทธภาพอิเล็กตรอนนะครับ หรือว่าเราเรียกย่อๆว่า EA นะครับผม Electro Affinity นะครับโอ้ภาษาอังกฤษพี่ไม่ค่อยเก่งเลยอะ <laughs> ก็อันนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับพลังงาน ionization แต่ว่าพลังงาน ionization เนี่ยเราจะทำในกรณีที่ธาตุมันก็เป็นของมันอย่างนั้นใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นประจุบวก แต่ว่าสัมพัทธภาพอิเล็กตรอนนะครับ เห็นไหมว่าเราทำในกรณีที่มันเป็นไอออนลบนะครับ เราจะดึงอิเล็กตรอนออกมาจากไอออนลบ มันจะต่างกับพลังงาน ionization ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าสัมพัทธภาพอิเล็กตรอนเนี่ยค่า EA มันบอกอะไรกับเรานะครับผม ก็น้องลองตั้งใจฟังพี่นะครับ ก็คือ EA เนี่ยมันจะบอกว่าไอธาตุตัวนั้นเนี่ยนะครับผมมันมีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนเนี่ยมากเท่าไหน คือแบบว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะแค่ไหนอ่ะกว่าจะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกมาจากมันได้ เมื่อธาตุนั้นอยู่ในกรณีของไอออนลบ โอเค แต่ว่าถ้าน้องยังไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลองเปิดตารางให้ดูนะครับมาน้องลองสังเกตดูในตารางนี้ ตารางนี้พี่เอามาจากในหนังสือนะครับผมเป็นตารางของค่า EA นะน้องลองสังเกตดู F นะครับผม F เนี่ยมีค่าสัมพัทธภาพอิเล็กตรอนนะครับหรือว่า EA เนี่ยอยู่ที่บวก 328 ก็คือสมมุติว่า พี่ยกตัวอย่างนะครับ เช่นน้องเนี่ยจะไปจ้างให้ F ซึ่งมันเป็นไอออนลบในตอนนั้นเนี่ยก็คือฟลูออรีนไอออนอ่ะให้มันปล่อยอิเล็กตรอนออกมาเนี่ยน้องจะต้องสูญเสียพลังงานให้กับมันไป 328 นะครับผม ก็คือฟลูออรีนไอออนมันจะดูดพลังงานจากน้องไป 328 นะครับเพื่อที่มันจะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกมาจากฟลูออรีนไอออนลองมาดู O นะครับผม O เนี่ยต้องใช้พลังงาน
141 ก็คือมันจะดูดพลังงานจากน้องไปเนี่ย141นะครับผมเพื่อที่จะทำให้ ออกซิเจนไอออนเนี่ยนะครับกลายเป็นออกซิเจนบวกกับ2อิเล็กตรอนแต่ทีนี้น้องลองมาดูอย่างธาตุ Ne นะครับนีออนน้องเห็นไหมแม่งติดลบอ่ะพลังงานมันติดลบมันหมายความว่ายังไงก็คือมันจะหมายความว่าไอนีออนเนี่ยนะครับผมถ้ามันจะกลายกลับมาเป็นนีออนธรรมดานะครับจากนีออนไอออนลบเนี่ยกลับมาเป็นนีออนธรรมดาเนี่ย มันจะสูญเสียพลังงานในตัวเองไปลบ29ครับมันไม่ได้ดูดพลังงานไปเหมือน F กับ O นะเพื่อที่จะทำให้ตัวมันเนี่ยกลับเป็นนีออนธรรมดาแต่มันกลับปล่อยพลังงานกลับมาให้เราเฉยเลยมันเป็นการคายพลังงานนะครับแล้วน้องจะสังเกตเห็นนะครับถ้าลบเนี่ยมันก็จะแปลว่ามันคายพลังงานเพื่อที่มันจะกลับมาเป็นสถานะเดิมนะครับบวกเนี่ยคือมันจะดูดพลังงานเข้าไปเพื่อที่มันจะทำให้มันเนี่ยกลับมาเป็นสถานะเดิมที่ไม่ใช่ไอออนลบและทีนี้นะครับหากน้องลองเปรียบเทียบนะครับระหว่างฝั่งสีเขียวซึ่งมันเป็นโลหะกับสีฟ้าซึ่งเป็นอโลหะ ลองเทียบกันดูนะครับน้องก็จะพบว่าอโลหะเนี่ยนะครับผมมันต้องใช้พลังงาน EA มากกว่านะครับผมที่จะทำให้มันเนี่ยกลับจากสภาวะไอออนลบกลายเป็นสภาวะธรรมดา ดังนั้นเรื่องของค่า EA เนี่ยหรือว่าสัมพัทธภาพอิเล็กตรอนนะครับมันทำให้เรารู้ว่าธาตุที่เป็นอโลหะเนี่ยนะครับผมมีความสามารถในการจะคงสภาพในการเป็นไอออนลบได้ดีกว่า เนื่องจากว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะมากเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ไอ้พวกธาตุอโลหะเนี่ยจากที่มันเป็นไอออนลบเนี่ยให้กลับมาเป็นสภาวะธรรมดานั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ไป3หัวข้อแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเจอกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเราเจอกันคลิปหน้าครับ